ทีเขาบอกโบทาเขาไปอ,อยากถือตัวขายบันเขาอาจจะเห็นในหลายๆแพลตฟอร์มเนาะ่าจะเป็น Facebook Tik t o อกที่เขาจะออกมาว่า,วาเออเฮตดอันนี้ล้วได้เงินหลายเฮตุอันนี้แร้วรวยเฮตุอันนี้ล้วสามารถสางไา่ได้หลายบางคนก็มาดีอีลีแต่บางบางคนก็มาเพื่อตัวเงื่อกหลอกลวงอีลีแต่ในกรณีที่เขาเป็นผู้เสพเขาจะเหตุจังได้เพื่อให้เขาโบตกเป็นเนือหรือโบได้เสียงเงินหลาจาก วีซ่าสีเราหนีนอะเพราะฉะนั้นแล้วทายาคูนอะฟังคลิปนี้ให้จบแต่ก่อนที่จะไปฟังกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบริพาทข้อมูลดีๆเนาะข้อที่หนึ่งยาหลกเกินควมหมูจำนวนเงินที่เฮามีมาจากควมหมูที่เฮามีเขาเจาะเหตุใดแท้ถ้าเขามีควมหมูร้ายเขามีควมหมูล้ายเขากับสซม,มรถเหตุใดเขากับสางใดอันนั้นมันเกิดจากควมหมูของเขาแต่ถ้าเฮาเป็นคนทีบริมีควมหูรายควมหูยังหน่อยอยู่หัน มันก็เป็นไปได้ยากที่เราจะมีลายด่ที่ร้ายเพราะฉะนั้นแล้วยาหลกเกินความโห่พอที่สองยาตื่นเต้นจนเกินไปและยาหับถูกโอกาสเขาเคยเห็นบอกมีคนมาบอกอ่าพ้นทากมาบอกวิธีที่จะเห็นใหไรใด้วยและแลวเขาก็ตื่นเต้นใจสัน่นแต่สติเดอสติเขากได้จืดคุ้ยเนาะที่จะเอาใบบินสลากไปและแหลกใบเงินมาเนาะคือเขาเจ้าจะบอกเพียงแต่ผ้นับ แต่มันยังมีสิ่งที่เข้าตรองเหตุเงื่อนไขที่เทาตรองเหตุและราคาที่เทาตรองใจนะมันยังมีเงื่อนไขมันยังมีราคาที่ต่องใจเนาะบอกเลยว่ามันจะได้บาทเดียวมันยังมีการเดินทางของมันดีเนาะสามก็คือศึกษาตัวธุรกิจหรือตัวสิ่งที่เทาจะเหตุให้ดีๆว่ามันมีความหนาเสื้อถือบ่อลกัลกลักมณนความหนาเสื้อถือ ต่างมาไหนจากปีไผเขาห่วมแนบริษัทเป็นแนวดเพราะว่าตัวนี้มันจะกันการตัวเนาะหลอกลวงของเฮาเนาะเป็นแนวดก็ลองเอาไปน้ำใสเบิ่งเดอร์้าเขาบออยากถือตัวคล้ายฟันบ่อยากเสียงเงื่อนลาบเอยากเสียเวลากับสิ่งต่างๆชุนี้ลองเอาไปใสเบิ่งเดอร์